สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บ้านแก่งผักกูดนะครับผม ใกล้ๆกับท่าหลวง เลยอบต.มะนาวหวานเลยทะเลน้ำจืดมาเป็นถนนเส้นริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับตั้งแต่องค์พระใหญ่นะครับ จังหวัดสระบุรีวิ่งริมเขื่อนมาเรื่อยๆนะครับบ้านท่าลิศ บ้านมะนาวหวานนะครับทะเลน้ำจืด แล้วก็จะมาเจอที่นี่แหละครับบ้านแก่งผักกูดต่อไปก็จะเป็นท่าหลวงครับ มาชมบรรยากาศที่บ้านแก่งผักกูดกันบ้างครับแล้วก็มาฟังเปอร์เซ็นต์น้ำนะครับในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรา แล้วก็เขื่อนต่างๆของไทยไปรับฟังกันเลยครับพร้อมกับภาพชม บรรยากาศน้ำสวยๆนะครับผม ที่ริมเขื่อนป่าสักครับไปฟังกันเลยครับ ครับมาฟังปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆของไทยเราเริ่มจากภาคเหนือนะครับ เขื่อนภูมิพล 52% เขื่อนสิริกิติ์ 45% เขื่อนแม่งัด 38% เขื่อนกิวลม 76% เขื่อนแม่วง 24% เขื่อนกิวคอหมา 61% เขื่อนแควน้อย 96% และเขื่อนแม่มอก 101% ครับ วิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม เป็นภาพบรรยากาศน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เขตบ้านแก่งผักกูดครับ มาฟังที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เริ่มจากเขื่อนลำปาว 51% เขื่อนลำตะคอง 87% เขื่อนลำพะเพิง 86% เขื่อนน้ำอูน 55% เขื่อนอุบลรัตน์ 91% เขื่อนสิรินธร 80% เขื่อนจุฬาภรณ์ 94% เขื่อนห้วยหลวง 58% เขื่อนลำนางรอง 84% เขื่อนมูลบน 96% เขื่อนน้ำพุง 51% และเขื่อนลำแซะ 90% ครับ มาฟังเปอร์เซ็นต์น้ำนะครับในเขื่อนที่ภาคกลางบ้างนะครับเริ่มจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้อยู่ที่ 90% ครับ แล้วก็เขื่อนกระเสียว 96% ครับ เขื่อนทับสลา 98% เขื่อนเจ้าพระยาระดับน้ำเหนือเขื่อนนะครับ 17.15 และระดับน้ำท้ายเขื่อน 15.64 ครับ มาฟังที่ภาคตะวันตกนะครับมีอยู่2เขื่อนนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ 83% และเขื่อนวชิราลงกรณ์ 81% ครับ มาฟังเปอร์เซ็นต์น้ำในเขื่อนที่ภาคตะวันออกนะครับเริ่มจากเขื่อนบางพระ 73% เขื่อนหนองปลาไหลวันนี้ 111% ครับ เขื่อนคลองศรียัด 53% เขื่อนขุนด่านประการชน 97% เขื่อนประแส 95% และเขื่อนนฤบดินทรจินดา 94% ครับ มาฟังเปอร์เซ็นต์น้ำนะครับในเขื่อนต่างๆที่ภาคใต้นะครับของไทยเรา เขื่อนแก่งกระจาน 73ขออภัยครับเขื่อนแก่งกระจาน 78% ครับเขื่อนปราณบุรี 79% ครับ เขื่อนราชประภา 70% และเขื่อนบางลาง 51% ครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมชลประทานและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับที่รับชมและฟังจนจบคลิปนะครับผมเป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ตลอดมาและตลอดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวจะให้ชมภาพวิวสวยๆนะครับ ก่อนจบคลิป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ